สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูติ้ง คุณครูปฐมวัยสดใสซาบซ่านะคะ วันนี้คิดถึงเด็กๆนะคะ ก็เลยจะนำคำคล้องจองนะคะ กรรไกร ไข่ ผ้าไหมมาฝากเด็กๆนะคะ ไว้เด็กๆทำเล่นที่บ้านแล้วก็พาเล่นกับ น้องๆ พี่ๆ หรือไม่ก็ผู้ปกครองนะคะ เป็นการเล่นที่ช่วยส่งเสริมความจำของเด็กๆ และความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเล็กนะคะ ดูตัวอย่างจากคุณครูก่อนนะคะ กรรไกรก็ทำมืออย่างนี้นะคะ กรรไกร ไข่ ผ้าไหม ไข่ หนึ่งใบ สองบาท ห้าสิบ ห้าสิบ สองบาท หนึ่งใบ ไข่ ผ้าไหม ไข่ กรรไกร ง่ายไหมคะเด็กๆ อ่า ตอนนี้คุณครูจะเริ่มร้องเป็นเพลงแล้วก็ทำมือไปพร้อมกันนะคะ กรรไกร ไข่ผ้าไหม ไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบ ห้าสิบ สองบาทหนึ่งใบ ไข่ผ้าไหม ไข่กรรไกร อ่า ตอนนี้เราเริ่มคล่องแล้วนะคะ ครูจะแบบเร็วๆอีกนิดหนึ่งนะคะ เด็กๆดูความไวของตัวเองด้วยนะคะ กรรไกร ไข่ผ้าไหม ไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบ ห้าสิบ สองบาทหนึ่งใบ ไข่ผ้าไหม ไข่กรรไกร อ่าลองไปทำเล่นที่บ้านกันนะคะ วันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และอย่าลืมสั่นกระดิ่ง กิ้ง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  ให้คุณครูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ